เป็นไงชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
โอ้
ชื่ออะไรกันบ้าง
หนูชื่อฟิน
ชื่อปินเหรอนี่ชื่ออะไร
หนูชื่อทราย
ชื่ออะไรนะ
ทราย
ทราย
ทรายโอ้
ฟินทรายพา
บาส
อะไรนะ
บาส
พัด
อะไรไม่รู้
โอ้ชื่อเพอกันทั้งนั้นเลยนลินชื่ออะไรลูก
ไม่แมงกะพรุนปะลูกโอ้ยแมงกะพรุน
ก็ชื่อนลินไงใช่ไหม
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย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 หนีแมงกะพรุนกันใหญ่เลย ไหนอ่ะ
ไม่รู้เห็นแวบๆไปแล้ว
ไอเองชื่ออะไรอ่ะ ฮะ
เจิน ชื่อเจิน
ชื่อเจนเหรอ
เดิน
เป็นไงเพื่อนใหม่เต็มเลยนลินเพื่อนใหม่เต็มเลยนลินระวังลมนะลูก ขอบคุณพี่เขายัง
มันจะจับน้องปะลูกมันจะหนีบน้องปะลูก
มันจะหนีบไปเดี๋ยวเธอ
เหรอ
ระวังเอาออกหน่อย
ไม่เน่ต้องเอาโยนถึงมันจะเดิน
นี่ นู่นโยนไปนู่นแล้ว มันจะเดินไหม
ไปนู่นแล้ว
มันไม่เดิน
คันตูดปะลูก
เนี่ย
คันตูดเหรอ คันตูดเหรอ
มันกลัวเราแล้วอ่ะ มันไม่เดิน
คันตูดเหรอนั่นคันเหรอลูก